อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาอยู่ในบทที่หนึ่งเหมือนเดิมนะคะก็คือการแยกตัวประกอบของพหุนามที่มีดีกรีสูงกว่าสองนะคะซึ่งเราเรียนไปแล้วนะคะในหัวข้อที่หนึ่งนะคะก็คือการแยกตัวประกอบของพหุนามที่มี ที่อยู่ในรูปผลบวกและผลต่างกำลังสามนะคะซึ่งเราเราจะใช้สูตรหน้ากำลังสามบวกหลังกำลังสามนะคะ เท่ากับหน้าบวกหลังนะคะหน้ากำลังสองลบหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะคะและ ผลต่างกำลังสามนะคะก็จะแยกเป็นสองวงเล็บนะคะวงเล็บแรกก็จะเป็น หน้าลบหลังนะคะวงเล็บที่สองก็จะเป็นหน้ากำลังสองบวกหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะคะ ก่อนก่อนที่ ก่อนที่จะไปเฉลยข้อที่สามนะคะจะมาชี้แจงนะคะว่า บรรทัดสุดท้ายนะคะของข้อที่สองนี้อาจารย์ได้เขียนผิดไปนะคะจริงๆจะเป็นยี่สิบห้าแต่อาจารย์เขียนเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะเราลบเลขหนึ่งออกนะคะ ต่อไปนะคะเรามาเราก็มาเฉลยข้อที่สามกันเลยนะคะ ทุกคน ได้ทำกันได้ทำกันทุกคนแล้วใช่ไหมคะแรกๆนะคะ x ยกกำลังสามบวกหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะคะเราจะต้องทำเป็นกำลังสามทั้งสองตัวนะคะเพื่อให้อยู่ในรูปของสูตร ผลบวกนะคะคือหน้ากำลังสามบวกหลังกำลังสามนะคะ วิธีทำ เขียนโจทย์ก่อน x ยกกำลังสามบวกด้วยสองร้อยสิบ หกนะคะทีนี้ตัวหน้าเราเป็นยกกำลังสามอยู่แล้วนะคะเราไม่ต้องแปลงเป็นอย่างอื่นแล้วนะคะก็ x ยกกำลังสามเหมือนเดิมแต่ตัวหลังนะคะสองร้อยสิบหกยังไม่อยู่ในรูปของกำลังสามนะคะ สองร้อยสิบหกเราจำได้ไหมคะว่าอะไรยกกำลังสามได้สองร้อยสิบหกนะคะก็คือ หกยกกำลังสามนั่นเองนะคะทีนี้เป็นยกกำลังสามทั้งสองตัวแล้วนะคะเราก็ แยกตัวประกอบตามสูตร ผลบวกอันนี้เลยนะคะ อ่าหน้ากำลังสามบวกหลังยกกำลังสามแล้วนะคะตัวหน้าก็คือ x ตัวหลังก็คือหกนะคะทีนี้เราแยกออกมาวงเล็บแรก หน้าบวกหลังหน้าคือ x บวกด้วยหลังคือหกนะคะ วง วงเล็บที่สองนะคะก็หน้ายกกำลังสองนะคะก็จะได้ x ยกกำลังสองลบกับหน้าคูณหลังหน้าคือ x หลังคือ หกนะคะบวกด้วยหลังยกกำลังสองก็หกยกกำลังสองนั่นเอง ก็จะเท่ากับ X บวกด้วยหก x ยกกำลังสองลบด้วย x คูณหกได้ หก x นะคะ บวกด้วยหกยกกำลังสองนะคะ หกคูณหกเป็น สามสิบหก นั่นเองนะคะ ตอบว่า ดังนั้น x ยกกำลังสามบวก สองร้อยสิบหก เท่ากับ x บวกหก x ยกกำลังสองลบ หก x บวกด้วย สามสิบหก นะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นข้อที่สามนะคะ หวังว่านักเรียนจะทำถูกกันทุกคนนะคะ ต่อไปเรามาเริ่มเรียนข้อที่สี่เลยนะคะ ก็คือตัวอย่างที่สี่นั่นเอง หนึ่งพัน ลบ x ยกกำลังสามนะคะ นักเรียนไม่ต้องแปลกใจนะคะ ไม่ว่าจะอันไหนจะอยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลังก็แล้วแต่นะคะ เราก็แทนเป็นหน้าหลังปกติไปเลยนะคะ อันไหนอยู่หน้าก็แทนเป็นหน้านะคะ อันไหนอยู่หลังก็แทนเป็นหลัง ไม่จำเป็นว่าตัวแปรต้องอยู่ข้างหน้าเสมอไปนะคะ เริ่มด้วยวิธีทำ เขียนโจทย์ก่อนนะคะ หนึ่งพัน ลบกับ x ยกกำลังสาม ทีนี้ หนึ่งพัน ค่ะ เราเอ่อ เราน่าจะรู้แล้วนะคะว่า หนึ่งพัน เนี่ย อะไรยกกำลังสามได้ หนึ่งพัน คะ ก็คือ สิบ ยกกำลังสาม ลบกับ x ยกกำลังสามนะคะ อันนี้จะเป็น อันนี้นะเป็นสูตรของผลต่างนะคะ ก็คือติดลบ เราน่าจะแยกออกใช่ไหมคะว่าตัวหน้าคือเลขสิบ ตัวหลังคือเลข ก็คือตัวแปร x นะคะ ทีนี้เราแยกวงเล็บเป็นสองวงเล็บเลยนะคะ วงเล็บแรกนะคะ หน้าลบหลังก็หน้าก็คือ สิบ ลบด้วย x นะคะ วงเล็บที่สองก็หน้ากำลังสองนะคะ x ยกกำลังสองบวกด้วย หน้าคูณหลังหน้าคือ สิบ หลังคือ x นะคะ บวกด้วยหลังยกกำลังสองก็คือ x ยกกำลังสองนะคะ อ่ะ สิบ ลบ x ก็เหมือนเดิม สิบ ลบ x x ยกกำลังสองก็เหมือนเดิมนะคะ บวกด้วย สิบ คูณ x เป็น สิบ x นะคะ อ่ะ ขออภัยนะคะ จริงๆ อันนี้เป็นหน้ากำลังสองนะคะ เราก็เปลี่ยนเป็นเลข สิบ นะคะ บวกด้วย x ยกกำลังสอง อ่ะ ตรงนี้เป็น สิบ นะคะ สิบ ยกกำลังสองได้ หนึ่งร้อย เสร็จแล้วนะคะ ก็ตอบเลย ดังนั้น หนึ่งพัน ลบ x ยกกำลังสามเท่ากับ สิบ ลบ x หนึ่งร้อย บวกด้วย สิบ x บวกด้วย x ยกกำลังสอง เสร็จแล้วนะคะ ข้อที่สี่ ต่อไปเรามาเริ่มข้อที่ห้ากันเลยนะคะ อ่า ยี่สิบเจ็ด x ยกกำลังสามบวกด้วย หกสิบสี่ นะคะ ทีนี้เราจะต้องใช้สมบัติของเลขยกกำลังนะคะ ที่อาจารย์ได้ทบทวนไปนะคะ อย่างแรกเลยเราเขียนวิธีทำ เขียนโจทย์ก่อนนะคะ ยี่สิบเจ็ด x ยกกำลังสามบวกด้วย หกสิบสี่ เราจะต้องทำให้ทั้งหมดเป็นยกกำลังสามนะคะ ยี่สิบเจ็ด x กำลังสามทำยังไงแล้วนะคะ ให้ ยี่สิบเจ็ด ก็ยกกำลัง ยี่สิบเจ็ด เป็นตัวเลขที่ยกกำลังสาม แล้วก็ x เป็นยกกำลังสาม อ่า ยี่สิบเจ็ด ก็คืออะไรที่ยกกำลังสามได้ ยี่สิบเจ็ด บ้างคะ ก็คือ สาม ยกกำลังสาม นั่นเองนะคะ x ยกกำลังสาม บวกด้วย หกสิบสี่ อะไรยกกำลังสามแล้วนะคะ ก็คือ สี่ ยกกำลังสาม นั่นเอง สาม ยกกำลังสาม กับ x กำลังสาม เราก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปวงเล็บนะคะ สาม x ทั้งหมดยกกำลังสาม บวกด้วย สี่ กำลังสาม เราได้แล้วนะคะ สมการกำลังสาม อันนี้คือหน้า อันนี้คือหลังนะคะ ต่อไปแยกเป็นสองวงเล็บ หากใครมองไม่ออกนะคะ ตัวหน้าของเราก็คือ สาม x ตัวหลังของเราก็คือ สี่ นั่นเองนะคะ ตัวหน้ากับตัวหลัง อืม อ่ะ ทีนี้เราก็มาแยกเป็นสองวงเล็บได้เลยนะคะ อ่ะ วงเล็บแรกนะคะ สูตรผลบวกนะคะ หน้ากำลังสามบวกหลังกำลังสามจะได้หน้าบวกหลัง สาม x บวกด้วยหลังคือ สี่ นะคะ วงเล็บที่สองก็จะเป็นหน้ากำลังสองก็คือหน้าก็คือ สาม x นะคะ สาม x ยกกำลังสองลบด้วยหน้าหลัง หน้าคือ สาม x คูณด้วย สี่ บวกด้วยหลังยกกำลังสองนะคะ ก็คือ สี่ ยกกำลังสองนั่นเอง ทีนี้เราก็หาปกติเลยนะคะ สาม x บวกด้วย สี่ เหมือนเดิม สาม x ยกกำลังสาม เรารู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องกระจายเลขชี้กำลังเข้าไปข้างในนะคะ ก็ อ่ะ มันจะได้ สาม ยกกำลังสอง x ยกกำลังสอง ลบด้วย สาม สาม x คูณสี่ ก็จะได้ สาม สี่ สิบสอง x นะคะ บวกด้วย สี่ ยกกำลังสองนะคะ ก็คือ สี่ คูณ สี่ ได้ สิบหก นะคะ อีกบรรทัดหนึ่ง สาม x บวก สี่ อ่ะ สาม ยกกำลังสองคือ เก้า นะคะ จะได้ เก้า x ยกกำลังสอง ลบ สิบสอง x บวกด้วย สิบหก เป็นอันเสร็จสิ้นข้อนี้นะคะ ดังนั้น ยี่สิบเจ็ด x ยกกำลังสามบวกด้วย หกสิบสี่ เท่ากับ สาม x บวก สี่ เก้า x ยกกำลังสองลบ สิบสอง x บวกด้วย สิบหก เสร็จสิ้นข้อที่ห้านะคะ ต่อไปเรามาเริ่มกันที่ข้อที่หกนะคะ อ่า ข้อที่หกเราจะเห็นว่าตัวเลขโจทย์ที่เขาให้มานะคะ สองร้อยห้าสิบ เราไม่สามารถทำเป็นเลขยกกำลังสามได้นะคะ ดังนั้นนะคะ อาจารย์มีวิธีก็คือใช้วิธีการดึงตัวร่วมนะคะ เหมือนที่เราเคยทบทวนไปนั่นเอง อ่ะ ดึงตัวร่วมนะคะ วิธีทำก่อน อ่ะ เขียนโจทย์นะคะ สองร้อยห้าสิบ x ยกกำลังสามบวกด้วย สอง จะเท่ากับ มันไม่มีนะคะ อะไรที่ยกกำลังสามแล้วได้ สองร้อยห้าสิบ นะคะ เราจะต้อง เอ่อ เราจะต้องดึงตัวร่วมนะคะ เวลาเราดึงตัวร่วมเราก็ดูก่อนว่า x เนี่ยเราดึงได้ไหมนะคะ ตรงนี้เป็น x ยกกำลังสาม แต่ตรงนี้ไม่มี เราไม่สามารถดึง x ได้นะคะ ส่วนตัวประกอบร่วมนะคะ ที่หารลงตัวระหว่าง สองร้อยห้าสิบ กับ สอง ก็จะเป็นแม่ สอง นั่นเอง อ่ะ สองคูณอะไรได้ สองร้อยห้าสิบ คะ อ่ะ สองคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ x ยกกำลังสองเหมือนเดิม บวกด้วย สองคูณอะไรแล้วได้ สอง ก็ หนึ่ง นั่นเองนะคะ อ่า ต่อไปเราก็มาทำในวงเล็บเนี่ยนะคะ เป็นยกกำลังสามนะคะ ขออภัยนะคะ ตรงนี้ต้องเป็นยกกำลังสาม อืม ทีนี้นะคะ สองก็อยู่ที่เดิมนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ยกกำลังสาม อะไรเอ่ยที่ยกกำลังสามแล้วได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็คือแม่ห้านั่นเองนะคะ ห้ากำลังสาม ห้า ยกกำลังสาม x ยกกำลังสามบวกด้วยหนึ่งยกกำลังสามนั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็มาเขียนเป็นวงเล็บเดียวกันเลยนะคะ ห้า x ทั้งหมดยกกำลังสามบวกด้วยหนึ่งยกกำลังสาม เราได้แล้วนะคะ หน้ากับหลังนะคะ ทีนี้เราก็มาแยกเป็นสองวงเล็บเหมือนเดิมนะคะ สูตรผลบวก วงเล็บแรกก็จะเป็นหน้าบวกหลัง ห้า x บวกด้วยหนึ่ง วงเล็บที่สองก็จะเป็นหน้ากำลังสองนะคะ ห้า x ทั้งหมดยกกำลังสองลบ หน้าคูณหลังนะคะ หน้าคือ ห้า x หลังคือ หนึ่ง บวกด้วยหลังยกกำลังสองนะคะ หลังเป็นเลขหนึ่ง ก็หนึ่งยกกำลังสอง ทีนี้เราหาเลยนะคะ สอง ห้า x บวกหนึ่ง อันนี้เหมือนเดิมนะคะ เมื่อกี้เรารู้อยู่แล้วว่า ห้า x ยกกำลังสอง หมายถึงว่า ห้า ก็ยกกำลังสอง x ก็ยกกำลังสองนะคะ ห้า ยกกำลังสองได้เท่าไหร่คะ อ่ะ หนึ่งร้อย เอ่อ ยี่สิบห้านะคะ x ยกกำลังสอง ลบกับ ห้า x คูณหนึ่งก็ได้ ห้า x เหมือนเดิมนะคะ บวกด้วยหนึ่งยกกำลังสองก็เท่ากับหนึ่งเป็นอันเสร็จสิ้นข้อนี้ไปนะคะ ดังนั้น สองร้อยห้าสิบ x ยกกำลังสามบวกด้วยสองเท่ากับสอง คูณ ห้า x บวกหนึ่ง คูณด้วยยี่สิบห้า x บวก x ยกกำลังสองลบ ห้า x บวกด้วยหนึ่งนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบทเรียนเรื่อง การแยกตัวประกอบของพหุนามนะคะ ที่อยู่ในรูปของผลบวกและผลต่างกำลังสามนะคะ ทีนี้ ก็จะเป็นการ ทดสอบความเข้าใจของนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกทักษะที่หนึ่งนะคะ ชื่อว่าลองทำดูนะคะ มีทั้งหมดห้าข้อ ให้นักเรียนนะคะทำลงไปในสมุดแล้วนำมาส่งในคาบถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์